สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องคัดแยกข้าวเปลือกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของเก่าญี่ปุ่นค่ะ ยี่ห้อ SATAKE รุ่น WS ศูนย์ หก F ตัวนี้นะคะก็จะเอาไว้ใช้พวกคัดพวกเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็คือจะแยกพวกข้าวหักข้าวลีบนะคะ ด้านในมันจะเป็นตัวตะแกรงค่ะ เหวี่ยงข้าวที่มีลักษณะเล็กกว่ารูตะแกรงออกมา ด้านนี้จะเป็นด้านที่เอาไว้เทข้าวเปลือกนะคะ ส่วนด้านนี้มันจะมีช่องออกสามรูนะคะ สามช่องก็จะออกพวกข้าวลีบนะคะ มาเดี๋ยวเราลองการใช้งานของเครื่องให้ดูค่ะ พอเริ่มเปิดเครื่องนะคะ ตะแกรงด้านในมันก็จะเหวี่ยงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มคัดแล้วนะคะ พวกข้าวลีบก็จะร่วงมา เนี่ยค่ะ ข้าวที่ออกมา จะเป็นข้าวแบบรีบๆ เนี่ยนะคะ เบาๆ มันจะมีสามรูนะคะ รูนี้จะออกเยอะสุด ส่วนด้านนี้นะคะ จะออกเป็นข้าวดีนะคะ ข้าวที่ผ่านการคัดแล้ว นะคะ เป็นเมล็ด ค่ะ นี่คือตัวตะแกรงนะคะ ที่อยู่ทางด้านใน มันก็จะทำงานเหวี่ยงไปเรื่อยๆแบบนี้ ค่ะ นี่ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ทางเพจร้านเก่าญี่ปุ่น อ.รุ่งเรืองพาณิชย์เนาะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามมาให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ